เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับ หวยลาวครับหวยลาวพัฒนา ลาวเวียงจันทน์ลาวพัฒนา ลาวสองทุ่มครึ่ง หลังจากที่เรา อกหักรักคุดรักตุดมาหลายงวดแล้วนะ เท่ากับมาลงเป็นแนวทางอีกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็เป็นหวยลาวเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นห้าน้อยมาแล้วหรือว่าเล่นหุ้นมาแล้ว เขาหุ้นแล้วพอครับได้หุ้นแล้วร้อยหนึ่งสองร้อย ถ้าเข้าได้แล้วก็พอครับเก็บทุนไว้เล่นพรุ่งนี้นะ ถ้าหนึ่งร้อยบาทต่อวัน เราก็จะได้มีตังกินข้าววันละสามพันแต่ถ้าวันไหนมันไม่เข้าเราต้องมีทุนไว้เสริมเพื่อจะได้กำทุนของเรากลับคืนมานะครับ วิธีเล่นเนาะ เราก็ได้เพียงแต่พูดแต่บางทีเฮาก็เฮ็ดอาจจะเฮ็ดบ่ได้นะครับแต่ว่าเฮาก็เป็นเพียงการพูดแนวทางนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเข้าหาน้อยแล้วก็บ่ต้องไปต่อเล่านะครับผม นะ ต้องว่าไม่ต้อง ไม่ต้องบ่อยากให้เล่นไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยการลงทุนมีความเสี่ยง มันก็ต้องมีเจ็บบ้างมีสมหวังบ้างนี่แหละครับผมนะมา ฟังผลเล่ากัน เล่างวดที่แล้วนี่ สายหลุดเข้าให้หาแต่วันไปออก ลาววันนอกเนาะมา เล่าออกศูนย์ห้าแปด แปดสามเก้างวดที่แล้วครับ มา งวดนี้ครับประจำงวดวันที่สิบเจ็ด วันจันทร์นี้ครับผม ตัวเด่นสองตัวศูนย์กับเจ็ดครับ ฟันธงไปที่ศูนย์นะครับสายลูดสายวิ่ง ฟันธงไปที่ศูนย์ครับ ศูนย์จับคู่ครับ ตัวเน้นครับตัวแดงครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เน้นศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์แปดศูนย์เก้า ลูดศูนย์วิ่งศูนย์สำหรับหวยลาว มา เดี๋ยวก็จะได้พักผ่อนเนาะ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือเจ็ดนะคะผมเจ็ดหวยลาว เจ็ด จับคู่ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าครับผมกับ สายลูดกับสายเจาะมา เรายังต้องไปต่อกันอีกนะครับ ตัวกันครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้าครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า สิบตัวเจาะสายลูดก็วัดใจศูนย์ มันก็วันใจนะครับผมการเลือกตัวเฮากับวันใจแต่ว่าเฮากับคำนวณมาได้แบบนี้ครับ มาสามตัวครับจับสามตัวกันหน่อย หกศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม แปดศูนย์สาม อีกตัวหนึ่งครับ ห้า ศูนย์สามโอเคครับเฮากับ มักศูนย์สามนี่แหละครับผมเล่ากะฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ได้จากลากันไปขอบคุณนะครับ